สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบ วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาเสนอนะคะ แอดจะย้อนหลังให้ห้างวดนะคะ เป็นงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขครึ่งปีแรกนะคะ เลขเด่นหกกับแปด แอดเอาของอาจารย์โช โชยุ มาจับได้สิบแปดชุดนะคะ ตรงๆเลยนะคะ ข้างบนนะคะ เลขบนนะคะ หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งหกสาม แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสาม เก้าแปด เจ็ดแปด เจ็ดหก เก้าหก หวยที่ออกงวดประจำวันที่สิบวันที่หนึ่งเมษายนเลขออกแปดหนึ่งนะคะ เข้า ตัวเด่นแปดนะคะ แล้วก็เข้าชุดจับชุดแปดหนึ่งค่ะ ถูกนะคะ งวดวันที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด่นครึ่งปีแรกนะคะ เก้ากับหนึ่ง จับชุดได้สิบหกชุด สิบหกชุดนะคะ มี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าห้าเก้าหก เก้าแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สองหนึ่ง แปดหนึ่ง เลขที่ออก วันที่ สิบหกเมษายนเลขที่ออกเก้าแปด เข้าเก้าแปดนะคะ แล้ววันที่สองพฤษภา สองพฤษภาหกเจ็ด เลขเด่นประจำปีสี่กับเก้า ทำได้ สี่ชุด มี หนึ่งสี่ สองสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ เลขที่ออก หนึ่งหนึ่งหกผิดนะคะผิดคือผิดค่ะ เลขตัวเด่นก็ไม่เข้านะคะ งวดวันที่สิบหก พฤษภาหกเจ็ด เลขเด่นประจำปี ได้ ศูนย์สอง ศูนย์กับสอง จับชุดได้ สิบสามชุดนะคะ มี ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ หกสอง เจ็ดสอง เก้าสอง เลขที่ออก เก้าศูนย์ ออกเก้าศูนย์เข้าเก้าศูนย์นะคะ แอดจะให้ดูงวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายน หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นครึ่งปีแรก เก้ากับสองนะคะเลขเด่นเก้ากับสอง จับชุดได้สิบชุด ได้แก่เลข เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าหนึ่ง สี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้า เลขสองไม่ชนนะคะ ออกอะไรงวดนี้ติดตามนะคะว่าจะออกอะไรออกแบบตรงๆเลยนะคะไม่ต้องกลับนะคะขอให้โชคดีถูกรางวัลกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Lucky New ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ